สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้หนุ่มอีสานก็มา ทุ่งนานะครับผมมาเดินออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็เลยแวะมาสวนกล้วยนะครับผมอยู่ทุ่งนาครับ นี่ครับสวนกล้วย จะปลูกตามคลองนะครับผม คลองน้ำครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีน้ำแล้วครับน้ำแห้งครับผม เดี๋ยวไปดูครับว่าจะเจอกล้วยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดครับ อันนู้นก็จะเป็นบ้านปู่ครับผม กล้วยหน้าแล้งก็จะไม่ค่อยมีเครือนะครับผมเครือก็ จะมีแต่แต่ลูกไม่ใหญ่นะครับก็นี่ ครับเราเจอแล้วเครือหนึ่งครับผม อันนี้ก็สามารถตัดได้นะครับ เพราะว่า อ่าเขาแก่เต็มที่แล้วครับ แต่วันนี้ผมไม่มีอะไรมานะครับ มามือเปล่าครับ ก็ ไม่ไม่ไม่น่าจะตัดได้ครับผมเพราะว่ามามือเปล่า ไม่ได้เอามีดมาตัดครับ ก็ ลูกเล็กครับผมกล้วยหน้าแล้ง เพราะว่าเนื่องจากขาด ทิ้งช่วงฤดูฝนไปครับก็จะไม่มีครับ อันนี้ก็ เครือใหญ่มากนะครับนี่ ถามว่าตัดได้ไหมอันนี้ก็ตัดได้แต่ต้องรอให้แก่อีกนิดหนึ่งครับ อืมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สวยมากครับผมดูหมอก น้ำค้างเต็มเลยครับ ปลาน่าจะเยอะครับผม เนี่ยครับ หน้าเบ็ดมาปักมากครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับที่ติดตามมาชมสวัสดีครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ